ประกัน
เฮ้ยประกัน
บริษัททิพย์ประกันภัย
ของเกมเมอร์
ทิพย์เฮิบพัก
เฮ้ยบอม
เมอร์
ไอ้เอาเลยทิปไปเบอร์โขนะวันนี้เอาทิปไปแล้วของเกมเมอร์นะครับกะเพราหมูก้อยกะเพราหมูก้อย
earena
Typing Challenge
โดยทิพยประกันภัย
ตามชิว
ประกันภัยของเกมเมอร์
ประกันภัยของเกมเมอร์ วันนี้ผมได้ข่าวว่าเรามี challenge มาเล่นด้วยนะพี่โฟชื่อ challenge ว่าอะไรนะพี่
นิ้วขยับไปกับทีม PUBG
พิมพ์คำว่าประกันภัยของเกมเมอร์ให้ได้มากที่สุดเรามีเวลา30วินาทีครับผู้ชนะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นอีก2คนโดนทำโทษแน่นอนครับ
เรื่องการพิมพ์เราอยู่กับคีย์บอร์ดมาชั่วชีวิตแล้วครับ จริงตั้งแต่เกิดมาก็คือมือจับคีย์บอร์ดแล้วอะ
มาเวขิงซะด้วย
ย่า
แล้วรอดูคนขิงจะแพ้หรือเปล่า
ใช่ครับ เจอกันครับ นะครับผมคนแรกครับเคม99ว่าไงสองคนข้างคิดว่า ไหวปะเพราะว่า
ขนาดลิ้นยังพัน
ใช่
นับภาษาอะไรกับคีย์บอร์ด
จริงฮะ คิดว่าได้ปะกี่คำดีกว่า
น่าจะได้ประมาณ60คำ
ผมว่าห้าผมว่าห้า
เฮ้ยไม่ถึงประมาณประมาณ
ไป
ยัง
เอามือจับหูดิมือจับหู
เอามือจับหูด้วยสอง
3 1ไป เฮ้ยอย่าโลกอย่าโลกดิอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกใจเย็น
Oh, no, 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 no.
ว้าว
เฮ้ยไวว่ะไว
เฮ้ยเมมจัดเมมจัด
ประกันภัยของ
เมมจัดของ
Wow, very dangerous!
เมื่อ
เมื่อ
เฮ้ย
เกมเมื่อ
เกมเมื่อสวย
ประกัน
เฮ้ยประกัน
บริษัททิพย์ประกันภัย
ของเกมเมอร์
ทิพย์เฮิบพัก
เฮ้ยบอม
เมอร์ ทิพย์ประกันภัยทิพย์
ของเกมเมอร์
ของ เมื่อ
สวย
เฮ้ย เวอร์จัด
กันภัยเมอร์ สวย
เรียบร้อยครับได้แค่
เยอะอยู่
โอ้โหก็คือไอ้บอมมาทิปหัวกูแม่งก็ไปทิปหัวกูแม่งก็ไปทิป
42 ก็เยอะอยู่เยอะอยู่
3 2 1เยซู ไอ้เอาเลยทิปไปเบอร์โขนะวันนี้เอาทิปไปแล้วของเกมเมอร์นะครับไปแล้วครับโอ้โหเซเว่นมีชาเขียวด้วยมีกะเพราหมูก้อยกะเพราหมูก้อย
เฮ้ยมันต้องเว้นวรรคเหรอ หมูแก่
มาแล้ว
แล้วไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไปแล้วโอ้โห
จังหวะนี้ อยู่ที่สามยังไง
เกมเมอร์โอ้โหอะไรแล้วเนี่ยสาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้บอมพรุ่งนี้กินข้าวอะไรก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวไหมมีหมูกรอบด้วยนะเว้ยมีกะเพราหมูกรอบไหมกะเพราหมูกรอบด้วยนะเว้ย
ถูกหมดเลย เฮ้ยโคตรไวอ่ะ โคตรไวอ่ะ โคตรไวแซงแซงแซง แซงแซง
เฮ้ยมึงมีหมูสับไข่ดาวด้วยไหมไข่ดาวไหมอร่อยนะเว้ยไข่ดาวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไข่ดาวด้วยนะเว้ยไอ้บอมมึงจะกินอะไรสรุปอ่ะมึงจะกินอะไรพิซซ่าไหมพิซซ่าไหม
แซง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  เออมาดิแซงไปกันแล้ว
แล้วผมได้50ก็คือผมชนะพี่กายไปแล้ว
โอเคครับ
พี่กายได้42มาลุ้นกันคนสุดท้าย ตอนนี้ผมยังไงก็ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าผมชนะพี่กายแล้ว
ใช่ครับตอนนี้
อยู่ ขึ้นอยู่ที่พี่โฟแล้วว่าจะได้มากกว่าผมหรือเปล่า ถ้าพี่โฟได้มากกว่าผม ผมก็ต้องโดนลงโทษ แต่ถ้าพี่โฟได้น้อยกว่าผม พี่โฟต้องโดนลงโทษ
เออไม่ไกล
ไม่เป็นไรครับวิกฤต
กับพี่กาย
สวยไม่ไกล
ยายนงอ่ะ
ยังไงไอหัวน้ำเงินฝั่งนู้นก็โดน
ได้
พร้อมแล้วหรือยังเลลิก
พอแล้วครับ
เอามือจับหูนะครับ
เอาครับ
3
ชื่อ
2 1 ไป
ไป อะไรไอ้บอมไอ้พวกนี้มันมีพิซซ่าด้วยนะไอ้บอมไอ้เหี้ยพิซซ่าไอ้เหี้ยมีเฮ้ยขนมครกที่โฟไปกินอยู่ตลาดทิพย์อ่ะไอ้เหี้ยโตเกียวเนยกรอบอ่ะ
เฮ้ยวิเมมจัดเมมจัด เออจริงพี่เฮ้ยดูดิโคตรเมมอ่ะเนี่ย จริงตลาดทิพย์โคตรเมมดูดิดูดิเมมจัดเฮ้ยโอ้ยมีคนมีสมาธิจริงก็มีสมาธิอ่ะดูดิเฮ้ยไทยเฮ้ยไทยอะไรไทยอะไรไปไหน
โตเกียวเนยกรอบ เฮ้ยโฟมึงจำได้ป่ะเฮ้ยไอ้ของนั้นอะเซเว่นอะเซเว่นที่มันจะมีมาม่าผัดที่ไปกินอ่ะ เฮ้ยไอโฟแล้วครีมอาบน้ำของกูที่ยืมไปอ่ะคืนยังไอโฟล้างหน้าแปรงสีฟันด้วยเอ้ยโฟแม่งมันมี
เออ จริงยาสีฟันก็ไม่เอา เอ้ย ยาสีฟันก็ไม่ให้โอ้โห
ยาสีฟันอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไหวปะเนี่ย
ฮะอยู่ไหนยาสีฟันอ่ะเฮ้ยแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะเว้ยมะม่วง
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นเขาค่อยพิมพ์ใจเย็นใจเย็นไปเลยไปเลยไปกันเลย
กรอบมะม่วงกรอบรู้จักมะม่วงกรอบไหม
ไปกันเลยไปกับพี่กายเลยไปกับพี่กายเลย
4-2ไอ้ที่เข้ากันเลย
และผู้ชนะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวครับ คือผมเอง
ผู้ชนะคือ พี่ซีครับ
สี่ครับ เอาละครับ ผู้แพ้นะครับ มันจะมีบทลงโทษก็คือ ต้องไปวิ่งรอบสระน้ำแต่ต้องพูดคำว่า ประกันภัยของเกมเมอร์ มันต้องลากเสียงให้ยาวที่สุด พร้อมกันแล้วหรือยังครับ ผู้แพ้
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว ไปกันครับ
เอาละครับตอนนี้ผู้แพ้ พร้อมที่จะวิ่งแล้วครับ
ได้เดี๋ยวผู้ชนะนับให้ครับ
โอเค
เตรียมตัว 3 2 1 ไป
ประกันภัยของเกมเมอร์
อย่าขาดแล้วอย่าขาดแล้ว เฮ้ยพอแล้ว โอ้ฟิตนะคนเนี้ย
ฟิต ปอดดีปอดดีโอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ยแค่เนี้ยเขามาเมื่อ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
ฝาก ใช่ครับ
ที่เพจ eArena ของเรา
eArena ครับ มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยใช่
ดูคณะตลกก็คือพวกเราเอง ไม่ต้องไปดูที่ไหน
อย่าง yellow
มะม่วง ลากันเพียงเท่านี้
ลาก่อนครับ อะไรวะเนี่ย
ประกันสุขภาพเกมเมอร์ เจ้าแรกของไทย คุ้มครอง 6 ภัย นิ้วล็อก หูดับฉับพลัน จอประสาทตาเสื่อม เส้นประสาทข้อมือกดทับ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ และภาวะฮิคิโคโมริ สมัครได้แล้ววันนี้ ทิพยประกันภัย